สวัสดีค่ะ และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพัฒนาหาทำนะคะ และในคลิปนี้น่ะเราจะพาไปดูแปลงโคกหนองนาโมเดล ของพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบบ้านเขาหินตั้งตำบลสมเด็จเจริญอำเภอหนองปรือของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
ค่ะ พื้นที่ CLM ที่เรามาชมกันในวันนี้ มีขนาดพื้นที่ 15 ไร่ ตั้งอยู่ที่บ้านเขาหินตั้ง ตำบลสมเด็จเจริญ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบที่มีการปรับพื้นที่เป็นรูปแบบของโคกหนองนาโมเดล เพื่อต่อสู้กับความแห้งแล้ง โดยวิธีบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ซึ่งเริ่มต้นด้วยการขุดหนองเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้ง ดินจากการขุดหนองเป็นโคก และบนโคกยังสามารถปลูกเป็นที่อยู่อาศัยเลี้ยงสัตว์ และยังปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง ซึ่งมีการยกหัวคันนาให้สูงเพื่อปลูกพืชผักสมุนไพรจนกลายเป็นหัวคันนาทองคำ และในคันนายังสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ปลูกข้าว รวมถึงเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำอีกด้วย
Wow.
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านเขาหินตั้งตำบลสมเด็จเจริญอำเภอหนองปรือนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ CLM แล้วก็ จัดเป็นพื้นที่ของโคกหนองนาโมเดล แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของพื้นที่ เดี๋ยวเราจะให้เจ้าของพื้นที่เนี่ยแนะนำตัวแล้วก็บอกความรู้สึกที่มาของโครงการนี้กันเลยค่ะ
ค่ะสำเนียงแก้วดอนไพรนะคะ ที่ได้ทำโครงการนี้ก็มีความรู้สึกว่าดีใจมาก เพราะว่าใน เราทำมาก่อนแล้ว เราทำตามแนว พระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเรามีความสุขกับ สิ่งนี้ที่เราได้ทำแล้วก็ได้แบ่งปัน แล้วพอมีโครงการนี้เข้ามาพช. เล็งเห็นแปลงเรามีความพร้อมที่จะทำ อนุมัติ ให้เรามาทำในเอางบลงมาทำในแปลงพื้นที่เราเนี่ย เราดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
และใน EP หน้านะคะ เราก็ยังอยู่กันที่บ้านเขาหินตั้งนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันว่า บ้านเขาหินตั้งเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไร ไปรับชมกันเลย